โรงเรียนผาแดงวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขต 1 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ตำบลบ้านร้อง อำเภองาว จังหวัดลำปาง พื้นที่ตั้งของโรงเรียนอยู่ในเขตปกครองขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านร้อง ระยะทางจากโรงเรียนถึงสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขต 1 เป็นระยะทาง 150 กิโลเมตร โรงเรียนผาแดงวิทยาจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3
มีการจัดการศึกษาแบบเรียนรวมโดยมีโรงเรียนบ้านแม่งาวใต้ นำนักเรียนมาเรียนรวมกับโรงเรียนผาแดงวิทยาที่มีความพร้อม มีจำนวนนักเรียนในปีการศึกษา 2566 จำนวน 85 คน แยกเป็นนักเรียนโรงเรียนผาแดงวิทยาจำนวน 78 คน นักเรียนโรงเรียนบ้านแม่งาวใต้จำนวน 7 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนผาแดงวิทยาจำนวน 12 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านแม่งาวใต้จำนวน 3 คน มีนายอนุพล คำล่า เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนผาแดงวิทยา โรงเรียนผาแดงวิทยามีการดำเนินงานสภานักเรียนเป็นกิจกรรมหนึ่งของนักเรียน ซึ่งเป็นกลไกสำคัญที่จะช่วยพัฒนาโรงเรียนตามกระบวนการนิติธรรม และเป็นกิจกรรมที่จะปลูกฝังทัศนคติ ค่านิยม ความเป็นประชาธิปไตย มีจิตวิญญาณ ในการใช้ธรรมาภิบาล เพื่อให้นักเรียนเติบโตเป็นพลเมืองดีของสังคมและประเทศชาติ เป็นต้นกล้าประชาธิปไตยที่มั่นคง เข้มแข็งของสังคมไทย ซึ่งที่ผ่านมาโรงเรียนผาแดงวิทยาได้เข้าร่วมการแข่งขันกิจกรรมสภานักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ 70 และ 71 ประจำปีการศึกษา 2565 และ 2566 และได้รับเหรียญทองการแข่งขันกิจกรรมสภานักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในระดับชาติ ครั้งที่ 70 ประจำปีการศึกษา 2565 ณ จังหวัดน่าน และได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทองในการแข่งขันต่อคำศัพท์ภาษาไทยคำคมระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 70 ประจำปีการศึกษา 2565 ณ จังหวัดน่าน หัวใจสำคัญของการบริหารสถานศึกษาให้ดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพสนองนโยบายของชาติ และบรรลุวัตถุประสงค์ของหลักสูตรนั้น ต้องอาศัยบุคลากรหลายฝ่ายด้วยกัน ทางโรงเรียนผาแดงวิทยาจึงกระจายอำนาจการบริหารและมอบหมายงาน ให้บุคลากรได้ร่วมรับผิดชอบงานเป็นการระดมสมองและพลังความสามัคคีในการปฏิบัติงานตามโครงสร้างการบริหารงานสถานศึกษา โรงเรียนผาแดงวิทยามีการจัดอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสมกับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ห้องเรียนสะอาดเป็นระเบียบ เอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน ทางโรงเรียนมีกิจกรรมห้องเรียนสะอาด โดยมอบรางวัลแก่ห้องเรียนประจำเดือนและกิจกรรมเขตรับผิดชอบทำความสะอาดตามกลุ่มสี มีการจัดอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้มั่นคง ปลอดภัยและสวยงาม มีการให้บริการกับหน่วยงานอื่นที่มาขอใช้บริการและทางโรงเรียนมีการซ่อมบำรุงอาคารสถานที่และอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อให้พร้อมใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพ โครงการอาหารกลางวันนักเรียน โรงเรียนผาแดงวิทยาส่วนใหญ่มาจากครอบครัวที่ผู้ปกครองรับจ้างและใช้แรงงาน ขาดความรู้ความเข้าใจ และไม่มีเวลาเพียงพอที่จะดูแลเอาใจใส่บุตรหลานในเรื่องความเป็นอยู่ สุขภาพอนามัย และอาหารโภชนาการเท่าที่ควร จึงเป็นหน้าที่ของโรงเรียนที่จะต้องคอยดูแลและให้ความช่วยเหลือนักเรียน ให้ได้รับประทานอาหารกลางวันที่มีคุณค่าและถูกหลักโภชนาการ ดังนั้นงานกิจการนักเรียนจึงได้จัดทำโครงการอาหารกลางวันและใช้โปรแกรมไทยสคูลลันช์ เพื่อดูแลนักเรียนให้ได้รับประทานอาหารกลางวันที่มีคุณภาพและถูกหลักโภชนาการทำให้นักเรียนมีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์มาตรฐาน งานกิจการนักเรียนโรงเรียนผาแดงวิทยามีการดำเนินกิจกรรมสภานักเรียน แต่งตั้งสภานักเรียนระดับโรงเรียน จัดทำแผนการพัฒนาสภานักเรียน จัดทำระเบียบสภานักเรียน คู่มือสภานักเรียน รวมทั้งจัดทำโครงสร้างสภานักเรียน มีการประชุมสภานักเรียน รายงานผลการเลือกตั้งสภานักเรียน รายงานผลการดำเนินงานสภานักเรียนเป็นประจำปีงบประมาณ สำหรับงานกิจการนักเรียนลูกเสือได้มีการกำหนดนโยบาย แนวทางในการจัดกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ยุวกาชาดและผู้บำเพ็ญประโยชน์ สร้างความตระหนักในการจัดกิจกรรมลูกเสือ แต่งเครื่องแบบลูกเสือเป็นแบบอย่างแก่ลูกเสือในสถานศึกษา จัดทำโครงสร้างการบริหารงานลูกเสือในสถานศึกษา จัดตั้งกลุ่ม กองลูกเสือ ให้ถูกต้องและเป็นปัจจุบัน และจัดให้มีห้อง มุม แหล่งเรียนรู้ของลูกเสือในสถานศึกษา โรงเรียนผาแดงวิทยาดำเนินการจัดกิจกรรมเดินทางไกลและอยู่ค่ายพักแรมลูกเสือเนตรนารีเพื่อฝึกให้ลูกเสือรู้จักการทำงานร่วมกันช่วยเหลือกัน เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี พร้อมนำประสบการณ์ที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างมีความสุข โรงเรียนผาแดงวิทยาจัดประสบการณ์แก่ผู้เรียนในส่วนที่มีความจำเป็นต่อการครองชีวิตในสังคมและเป็นการพัฒนาตัวผู้เรียน เพื่อเอาไปใช้ประโยชน์จริงในชีวิตของนักเรียน เพื่อไปพัฒนาสังคมให้ได้ พัฒนาตนเองให้ได้ จะช่วยให้นักเรียนสามารถเป็นตัวของตัวเองได้พร้อมๆกับการเป็นส่วนหนึ่งของสังคม การเรียนการสอนโดยปลูกฝังความรู้ ความสามารถ รวมทั้งคุณธรรม สิ่งแวดล้อม และการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย เพื่อพัฒนาให้นักเรียนเป็นคนเก่งคนดี และมีความสุข